มื้อนี้เนาะ ได้มาวันเกิดลูกชาย วันเกิดลูกชายแล้วก็พาลูกชายมาทำบุญมาถวายน้ำแล้วก็พาลูกชายมาทำความสะอาดวัด ให้เป็นกุศลของเพิ่นเองเนาะ เก็บกวาดเลยลูก อยู่ไสก็ซิมทางใดก็ เฮ็ดอันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเริ่มเฮ็ดดนเลยบ่อันนะฮะเพิ่นเริ่มเฮ็ดดนเลยบ่อันที่ว่าเฮ็ดอันพระเฮานะ
พวกสร้าง
เป็นเดือนเลยบ่ เฮ็ดพระก็เฮ็ดอะไรซะเฮ็ดได้จักมื้อแหละ
เขามาอยู่นี่นะ
สิครับสิเอาไม้กวาดไปกวาดช่วยกันกับพ่อท็อปเร็วๆใช่ชีเดินไปเลยชีทำตรงนู้นอ๋อ อันวัดทั้งอันพระทั้งลังทำเฮ็ดเป็นเดือนแหละหรือยังบ่ฮอด ฮอดแหละ ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่ง
16 มื้อ 17 มื้อ
16 17 มื้อบ่โดยอ๋อ หาสิไปถ่ายเบิ่งทางนั้นเนาะ นี่แหละวัดเฮาวัดสนามไซ <laughs> พาพ่อลูกมาทำความสะอาดวัดแล้วอ้าวแล้วทำไมลูกวิ่ง ชิ วันเกิดนายนายต้องทำความสะอาดนายไปเอาไม้กวาดมา เร็วๆช่วยเพื่อนกันเลยลูกเนี่ย มีคนมาทำบุญที่บันนี้บอก วัดสนามไซวัดบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นกำลังที่สร้างอะพระเห็นปะ เพิ่นกำลังสร้างพระใหญ่ เอา เห็นว่าจ้างสร้างเพิ่นทำ150,000 บาท 150,000 บาท พากันมาทำบุญกุศลอยู่วัดนี้เด้อทุกคนเด้อ วัดเพิ่นเริ่มสร้างใหม่ๆนี่แหละ ก็มีจั่วน้อยฮะประมาณ 3 องค์ นี่ พระที่เป็นสายอยู่ตอนนี้เนาะ นี่ก็ได้บริจาคมาจากอันเพิ่นเอาเพิ่นที่มาบริจาคอยู่เมืองไทยบริจาค <laughs> อีหยังก็ 2,000 ค่าถ่ายวิดีโอ <laughs> สาธุ บอกเลขบ่เนาะ 2,000 กินข้าวสมตอนนี้นะ เอ้า มาบวชได้ด้นเลย สร้างฮอดเดือนเลยบ่ ยังบ่ฮอดเดือนบ่ มาบวชอยู่เลยจะได้บวชแก้บะ กินข้าวแล้วว่าทางหลังหั่นเนาะ เด้อ อันทางวัดเฮา พาลูกชายมาเมี้ยนความสะอาดอยู่วัด วันเกิดเพิ่น มากับบุญกุศล อันนี้คือผู้ยัง ผู้เล็งบ่ ผู้แนมบ่ หรือจั่งใด บ่สังเกต <laughs> นี่แหละวัดบ้านสนามไซเฮา กำลังสร้างสากันไปเรื่อยๆ เพราะเพิ่นกะได้เงินจากบริจาคจากอันทางอันคนมาทำบุญส่วนหลายเนาะ เพิ่นก็จะได้เฮ็ด มีคนมาเรื่อยๆ ปู่สิงห์นี่เนาะ ชื่อเพิ่นวัดปู่สิงห์ มีคนมาทำบุญเรื่อยๆ จากยายน่าจะไม่มี กวาดถูข้างล่างกันดีกว่า นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่ง เวลาแบบว่ามาตักบาตร เวลามาตักบาตรเฮาแล้วก็ส่วนหลายก็สิอยู่ได้สองบ่อน มีบ่อนนี้เนาะ เวลาเพิ่นตักบาตร แล้วก็บ่อนนี้ หรือว่าถ้ามื้อใดคนหลายๆ แหน่ เป็นแบบเป็นวันศีลใหญ่ หรือแบบเป็นวันออกพรรษา เข้าพรรษา เพิ่นก็สิจัดอยู่ทางหน้าเฮานี่เนาะ จัดแบบว่า จัดอาบาตรไว้ให้คนมาทาน มาตักบาตร สถานที่เพิ่นก็มีประมาณนี้เนาะ มาทำบุญกุศลในวัดบ้านเฮาได้เด้อ พระอาจารย์เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวหนึ่ง แล้วก็มีอันตัวน้อยจักสามองค์ สอง สาม สี่องค์นี่แหละ เพิ่นก็บวชแล้วก็สิก บวชแล้วก็สิกซี้นะ บางคนก็มาบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ก็มี มาบวชแก้บะแก้บนก็มี แล้วแต่เนาะ เห็นบ่ แต่วัดนี่แต่โดนมาแต่เฮาสมัยเฮาเด็กน้อย เพิ่นก็สิมักปลูกต้นไม้ไว้ ส่วนหลายสิมีต้นมะม่วงหลาย พาแฟนกับลูกชายและกับหมู่ๆ เพื่อนเพิ่นเนาะ มาทำความสะอาดในมื้อนี้ ครับผม ถูไปก่อนนะแม่ล้างให้ ครับ แล้วใส่ตรงนู้นป่ะ พาเพิ่นมาทำความสะอาด ค่ะเป็นความเชื่อของเฮาเนาะเพราะลูกเพิ่นเคยป่วยเด้เพิ่นเคยเข้า ICU มาก่อนลูกชายเอา ก็เลยพาเพิ่นมา ทำความสะอาดเพื่อเป็นกุศลอาจจะเป็นผลบุญช่วยเหลือเพิ่นเนาะ ไหนลูกเอามาแม่ทำให้
ไม่ใส่น้ำยา ไม่ใส่น้ำยา
แต่เสียงดังลูก
ไม่ใส่น้ำยา
เติมน้ำกันแบบนี้ มีบอเตอร์ เก็บสันไลไปให้แน่ค่ะเก็บไปก่อนลูก เก็บไปหั่นแล้วอ่ะเธอเอาไม้พลอยตามไปมา แน่เอาไม้พลอยตามไปมานี่มันตกนี่มันเก็บมา อย่ามาทำกัน นี่แหละวัดเพิ่นก็นอนสถานที่ สีเพิ่นก็ยังบ่ได้ทา สีก็ยังบ่ได้ทา กะถือว่าแล้วและสำนี้เนาะเพิ่นก็สร้างมาตั้งแต่ปี2018เพิ่นเอาว่าสร้างมา ก็ยังประตู ครับผมครับไปสิไปกวาดข้างบนด้วยลูก
ก็กวาดข้างบนด้วยเขาบอก
อันนั้นถูได้เลยเตอร์อันนั้นถูได้เลย
กวาดข้างบนด้วยเด้อ
ต้าไม้กวาดอยู่ตรงนั้นลูกไปเอาไม้กวาดมา
ไอ้เจ้ากวาดเพื่อทีเด้อกวาดตรงนี้
ซีกวาด
นี่ไปกวาดข้างล่างไปกวาดข้างล่างข้างบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะลกสองรอบนี่ที่มากวาดข้างล่าง ที่มากวาดข้างล่างกัน
อ่ะชี้มากวาดไก่ต้าได้มา
ไอ้เจ้ากวาดตรงนี้ กวาดตรงนี้เหมือนกัน
เพิ่นก็สร้างมาไปเรื่อยๆคนก็มาบริจาคเพิ่น เนาะ แถวอันทางเขาแหวนเขาเอิ้นว่าทางนี้กะ ปกติบ้านสนามไชเขาจะมีวัดอยู่สองทางเนาะทางน่ะเขาเอิ้นว่าเส้นทางหนองพังทางวัดไปอีกเส้นหนึ่งแต่ทางนี้เป็นเส้น ทางเขาเอิ้นกะอันนี้เขาก็สิเอิ้นเป็นบ้านหัวเมือง นี่แหละเนาะ ประตูทางเขาเพิ่นก็กำลังสร้างเพิ่นกำลังให้เขาเจ้าเชื่อมกันอยู่ เนาะ ไผเห็นกายมาทางนี้ก็มาทำแวะทำบุญกุศลได้เด้อ มีปัจจัยมาอยากสร้างวัดเฮากลับมาได้เนาะ พาสมเล็กเด็กน้อยมา ชี้กวาดให้หมดเลยครับลูก ตรงนี้ให้สะอาดเลยนะ
โอ้ ไอ้เจ้ากวาดก็ดีนี่
ชี้ทำเลย ชี้ทำของหนูเลยลูก ชี้ครับ ชี้ครับ ใครทำคนนั้นก็ได้บุญนะ รู้ป่ะ หนูทำเลย หนูก็ได้บุญกุศลของหนู ช่วยกันทำ ช่วยกันทำ ใครทำคนนั้นก็ได้บุญเด้อ รู้จักบ่ บุญจะช่วยเหลือเรา ให้เราโตขึ้น <laughs> เห็นบ่ ให้เราบ่มีน้ำมูก <laughs> ให้เราเป็นเด็กดี ให้เรามีเงิน ให้เรามีความสุข แม่นบ่ชี้ เธอเดินมากวาดฝั่งนี้ด้วย นี่มากวาดฝั่งนี้ ชี้ มากวาดฝั่งเพื่อนเนี่ย เห็นปะ เพื่อนกวาดแล้วเธอก็มาโกยเอา เอาที่โกยขยะเธอมา
เอาจับ จับ จับเด้อ จับ
พวกเธอ พวกเธอ แล้วบุญก็จะพาพวกเธอไปมินิมาร์ท ไปบ่ ไผสิไป ไปซื้อขนม ไปซื้อเค้ก ไผสิไปนำ แล้วบุญ ครับผม ใครอยากไปเด้อ ใครอยากไปก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดให้หมดเลย ให้เกลี้ยงๆ ชี้นี่แย่อย่างเดียวเลย ชี้ไม่ทำอ่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน แล้วบุญก็จะช่วยพวกเธอไปซื้อขนมเต็มรถเลย <laughs> โอเคบ่ ครับ ครับ เอ็งเข้าไปตรงพระ เอ็งถูครับยัง ครับ ถูครับยัง ไม่มีผ้าเล็กๆ มาเช็ดอ่ะ นี่เนาะ วางเทิงเพิ่นก็สิเพ้น เป็น น่าสิเพ้น เพิ่นน่าสิเพ้น เพ้นไปแบบ พระเวสสันดรเนาะ คืออีหยังสักอย่างนี่แหละ แต่เพิ่นก็สิเพ้นแบบนี้ไว้ คืออีหยังนะ สมัยโบราณเฮาอะนะ คืออีหยังล่ะ นี่คือศาสนาพุทธเฮาก็สิมีแนวนี้เนาะ เวลาเฮาเสี่ยมซีนะ เฮาสิมักเห็นในนี้นะ เป็นอันคำโบราณมาแต่โดนสินะ เฮาก็บ่ได้มีหยังหลายมาถวายมื้อนี้ เฮามีปัจจัยเล็กน้อย มีอันน้ำดื่ม แล้วก็มีเงินเล็กๆ น้อย แล้วก็พาลูกชายมาทำความสะอาด <laughs> ในมื้อนี้เนาะ อ้าว ขนของขึ้นรถเมือก่อน เก็บมาลูก เก็บมาให้หมดเร็ว ชี้พอแล้วครับ เก็บของขึ้นรถเร็ว เก็บของขึ้นรถเมือแล้วเนาะ ฝากช่องเฮาแດ່เด้อ ฝากติดตามพวกเฮาแด่เด้อเนาะ เฮาสิทำช่องแบบนี้ไปตลอด ถือว่าไปเฮ็ดบุญอยู่ไสบ่ หรือว่าไปไสแต่ละมื้อ เฮาก็สิคอยถ่ายไว้เนาะ ฝากติดตามช่องเฮาแด่เด้อ ขอบใจหลายๆ ทุกคนที่เบิ่งช่องของเฮาเนาะ เราทำบุญเสร็จแล้วเด้อ วันนี้เราจะตอบแทนเด็กๆ ด้วยการพาไปมินิมาร์ท ดีใจไหม เราจะไปซื้ออะไรบ้าง
ซื้อเค้ก
ซื้อเค้ก ซื้อขนม วันเกิดของใคร ใครชี้คนไหนวะ คนนี้เหรอ เอาคนนี้เหรอ เอาคนนั้น <laughs> ไปกัน เย้ ต้องเป็นเด็กดีนะคะ วันนี้ใครทำบุญ ใครทำบุญได้บ้าง นี่มาแล้วนะ ดีใจไหมครับเด็ก เย้ ถามก่อน ถามก่อน แป๊บ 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 ทำไมเพื่อนกินขี้มูกอ่ะ ชี้ ทำไมเพื่อนกินขี้มูกอ่ะ เนี่ย คนนี้กินขี้มูกอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ เอาเป็นไง รสชาติเป็นไงบ้าง มันแซ่บบ่ อ้าว ฉันเห็นแกกินขี้มูก อ้าว เอา แกกินขี้มูกนี่ ไอ้ต้า แกกินขี้มูก อ้าว แซ่บบ่ เป็นไหน เป็นจังได แซ่บบ่ ไหน เอาให้เพื่อนชิมบ้าง เอาให้อีนี่ชิมบ้าง ให้คนนี้ชิมบ้าง เอาให้คนนั้นชิมบ้างเร็วๆ ขี้มูกอ่ะ มาเลือกซื้อของที่จะไปจัดวันเกิดในมื้อนี้เนาะ ซื้ออะไรดี ซื้อเอาขนม ใช่ แต่วันนี้หมาแค่จะเข้าไปพาเด็กเข้าไปเฉย แต่นี้ซื้อขนมที่นี่ไปก่อน เอาตัว นั่นแหละ มาเลือกจากขนมเด้อ คือแบบมันเป็นภาษาลาวอะ
ขนม
ผัดอันนั้นเหรอ แล้วผัดอะไรอะ
อร่อยกว่า แล้วมันเยอะ
สวัสดีค่ะสาวน้อย เท่าไหร่อันนี้เธอ เหรอ ไม่แพงจังวะ
ได้หลายอยู่แล้วไหมเนี่ย
มีแบบอื่นมีไหม ไปดูดิ
แบบนี้เท่าไหร่ล่ะ
มันฟูเหรอ
เอานี่ นั่นแหละ
เส้นใหญ่
ไข่มียังไข่ต้องซื้อ เอาไข่แตะหนึ่ง
มีแล้วครับ
เออก็ไข่เอาเพิ่ม
เร็วเข้าไปเร็ววิ่งเข้าไปหมดทุกคนเลย เข้าไปหมดทุกคนเลย น้องพาเด็กๆมาเลี้ยงเด้อ เราได้ขนมมาแล้วพวกเราไปมินิมาร์ทมาอันนี้ได้อะไรบ้าง อูเด็กอูแวนี่หว่า <laughs> ที่ได้อะไรบ้างขนมขอดูหน่อยเด้ ทุกคนได้ขนมหมดเลยนะ เข้าไปมินิมาร์ทมาแล้ว
ขนมเยอะ
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมจัด สถานที่จัดลูกโป่งจัดวันเกิดครับ นี่เด้อจากทีหลังไปซื้อขนมมาแล้วเนาะเฮามาเตรียมวันเกิดโตชิเด้อใส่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 อุ้ยมีมาม่าด้วย อันนี้คือผัดอะไร ฮะ มีฮ่องกงแล้วก็เค้กโดเรมอน ของโตชิ อายุเท่าไหร่ครับ อายุ 5 ขวบ วันนี้วันที่ 16 เนาะวันเกิดโตชินะ เดี๋ยวตอนแรกเฮามากินกันเด้อทุกคนเนาะเพื่อนของชีด้วยเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย